หมูแฮม โชตินภา แก้วจรูญ Miss Thailand 2025 เตรียมเดินทางไปประกวด Miss Cosmo 2025 ที่ประเทศเวียดนาม โดยได้รับกำลังใจล้นหลามจากแฟนนางงามทั่วประเทศ ก่อนออกเดินทางแม่ปุ้ยปิยาภรณ์ แสนโกศิก พร้อมด้วยตัวแทนสาวงามจากเวทีต่างๆ มาร่วมส่งกำลังใจให้หมูแฮมอย่างอบอุ่น การประกวดครั้งนี้ถือเป็นก้าวสำคัญในการนำเสน่ห์ ความสามารถ และความงามเชิงสร้างสรรค์ของสาวไทยสู่เวทีโลก โดยแฟนๆ ร่วมเชียร์ให้หมูแฮมคว้ามงอย่างสง่างามในเวทีระดับสากล
และก็เป็นธรรมเนียมเนาะที่เราจะเอามงประจำประเทศไว้ที่บ้านไว้ที่ประเทศของเรา เพราะว่าเราจะไปเอามงใหม่กลับมา เป็นธรรมเนียมของ TPN Global เลย เพราะฉะนั้นแม่ขออนุญาตเก็บมงนี้เพื่อสวมมงใหม่ โอเคค่ะ
โอเคค่ะ
โอเค ก็เก็บไว้ที่บ้านเรา เพราะว่าศีรษะนี้ต้องรอสวมมงใหม่ค่ะ
จึงทำถึงตลอดไป ศีรษะดีไปรับมงไหม
เก็บไว้ที่บ้านรอ
ใช่ค่ะ
ไปเอามงใหม่มา มงใหญ่และมงใหม่ค่ะ
ใช่
ฝากไว้ที่ไทยนะลูก
เก็บปิดกล่องเลย
ปิดกล่องไว้นะคะ
แต่แล้ววันนี้อย่าร้องอย่าร้องจะร้องแล้วจะร้องแล้ว
ขอถ่ายรูปหน่อยค่ะถ่ายรูปหน่อย
คือน้องสาวเก่งอยู่แล้วคุณแม่ก็ คืออยู่ด้วยกันมานานค่ะแล้วก็เห็นพัฒนาการน้องสาว
คิดว่าวันนี้เป็นยังไงไปครั้งนี้เป็นยังไง
คือเต็มที่แน่นอนค่ะแม่วันแล้วก็น้องมาอีกรอบนึงหนูเชื่อว่าต้องมีมงกุฎที่กลับมา
พี่สาว
อย่าร้องไห้
แต่อย่าเราตรงนี้
โอเคครับแม่ปุ้ยครับบรรยากาศโดยรวมกลับมาแล้วกับการส่งลูกสาววันนี้
ใช่ มันเมื่อกี้เราพูดกันอยู่ว่า ทันทีที่ขึ้นรถจากบ้านก็ยกมือไหว้พระ แล้วมีความรู้สึกว่าใจเต้นอีกแล้วอ่ะมันเดจาวูอ่ะมันเอาอีกแล้วอ่ะมันเข้ามาสู่บรรยากาศของการเชียร์ที่สนุกสนานแล้วก็ต้องลุ้นน่ะเพราะว่าทุกประเทศมากี่ประเทศนะลูกปีนี้80 บวกบวก
80 บวกเลยค่ะ
แล้วก็สวยๆกันเวอร์วังกันทั้งนั้น
ใช่
แต่ว่าหมูแฮมก็คิดว่าเต็มที่พร้อมใช่ไหมลูก
ค่ะ
กับการเตรียมตัวครับแม่หมูแฮมปีนี้เป็นยังไงบ้าง
คิดว่าก็พร้อมที่สุดแล้วล่ะในเวอร์ชั่นของหมูแฮม เพราะว่าเป็นสาวที่สวยหวาน แต่ในขณะเดียวกันก็มีความเชื่อมั่นในตัวเอง แล้วก็มีความ มี inner มี energy มากพอที่จะไปต่อกรกับต่างชาติค่ะ
หมูแฮมครับ วันนี้บินแล้วกับการเตรียมตัวของเราตลอด
โอ้ยวันนี้ตื่นเต้นมากค่ะ รู้สึกว่าเป็น energy แบบว่าความสุข เพราะว่าหมูแฮมอะก็เคยได้ไปเวียดนามครั้งนี้จะเป็นครั้งที่ 5 แล้ว ที่ได้กลับไปเวียดนามอีกครั้งหนึ่งก็จะบอกกับทุกคนว่าอยากให้เชื่อมั่นในตัวหมูแฮมนะคะ เพราะว่าตลอดเวลาตั้งแต่ได้รับตำแหน่งนางสาวไทยเนี่ยไม่มีวันไหนที่เราไม่ฝึกฝนเลย เพราะว่าเรารู้ว่าเวที Miss Cosmo เนี่ยคือคุณภาพอะมันแบบต้องมากมากมากๆเลยหมูแฮมก็คือฝึกฝนตัวเองใช่ค่ะ
มากมากๆเลย
หลังจากได้รับตำแหน่งคือฝึกฝนตัวเองมาตลอด ทุกครั้งที่ได้ไปเวียดนามอะค่ะ ก็จะได้เรียนรู้ว่าแบบโอ๊ยมีอะไรที่เรายังต้องพัฒนาตัวเองอีกบ้าง
อืม
ก็จะได้บทเรียนกลับมาทุกครั้ง และในวันนี้ครั้งที่ 5 จะเป็นครั้งสุดท้ายที่เราจะไปในฐานะ Miss Thailand เพราะว่าครั้งต่อไปเราจะไปในฐานะ Miss Cosmo เท่านั้นค่ะทุกคน
โอ้แรงมากเออ
จริงๆตอนนี้มีเวลาอีกประมาณ2 อาทิตย์เนาะตอนที่เก็บตัวที่เวียดนามอะค่ะยังกังวลอะไรอีกไหมคะตอนนี้
สองอัน ตอนนี้ไม่กังวลเลยค่ะ เพราะว่าคือรู้ไว้ว่าแบบ พอถึงนู่นนะมันจะมีบรรยากาศยังไง เพราะเราเคยแบบคุ้นเคยกับทีมงานของที่นู่น แล้วก็มีโอกาสได้เจอกับเพื่อนๆประเทศอื่นบ้างแล้ว
อืม
ก็เลยแบบมีความรู้จักกันบ้างแล้ว ก็คิดว่าครั้งนี้จะเป็นครั้งที่แบบสนุกที่สุด เพราะว่าจะได้เจอกับผู้เข้าประกวดแบบว่าครบทุกคนค่ะ ก็เตรียมแค่แบบว่ากำลังใจไปใช้
ส่งพลังให้
ใช่ไปใช้ชีวิตที่นู่นในทุกๆวันค่ะ
แฟนๆนางงามคาดหวังกับลุคที่จะไป
เอ
โชว์ที่นู่น
อ กี่กระเป๋าคะลูก
กี่กระเป๋าคะปีนี้
ตอนนี้ 10กระเป๋าค่ะทุกคนก็คือ
กี่กระเป๋า
ค่ะ
จะบอกว่าเดี๋ยวจะเสิร์ฟเช้ากลางวันเย็น
ประมาณกี่ลุคอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวแม่จะต้อง
เลย ก็รอติดตาม
ไม่เดี๋ยวแม่จะต้องไปคุยกับเฮนรี่ว่าขอรถโค้ชนั่งไปคนเดียวเลยแล้วกันเพราะว่ากระเป๋าเยอะมากนะคะ ก็
ใช่ค่ะ
อยากจะทำให้บรรยากาศของการประกวดมันกลับมาอีก
อ่า
ใช่
เป็น
ฮะ
ค่ะ
ภาพที่ทุกคนมันลุ้นว่าดูซิวันนี้ Miss Thailand จะแต่งตัวยังไง เพราะประเทศอื่นเขาเก๋ไก๋ไม่ใช่แค่ประเทศเราเนาะ
ครับ
ดังนั้นเราก็ต้องเต็มที่เลยว่าดูซิผ้าไทยจะไปกระจอนกระจายไกลอยู่ที่เวียดนามหรือเปล่านะ
ใช่
ไปให้อีก 80 กว่าประเทศได้เห็น แล้วก็ตื่นเช้ามาหมูแฮมต้องขึ้นหน้าขึ้นผมยังไง เธอต้องขยันมากๆเลยนะหมูแฮม
ใช่ค่ะคือ
พร้อมไหมลูก
พร้อมค่ะ เพราะว่าพี่มุกของเรานะคะ ก็ให้คำแนะนำมาแล้วว่าแบบ
เออ
มันจะเหนื่อยหน่อยนะ แต่ว่าจะเป็นการเหนื่อยที่แบบเรามีความสุขเราสนุกในทุกๆวัน ก็จะทำให้เต็มที่ตื่นเช้ามาแต่งหน้าทำผม
ถูกต้อง
แล้วก็เสิร์ฟลุคสวยๆ ให้แฟนๆ ได้รับชมในทุกๆวันค่ะ
แปลว่าเราจะเห็น energy หมูแฮมทุกวัน
เออ
เห็น energy ทุกวันแน่นอนค่ะ ทุกคนไม่ drop ไม่ drop เพราะว่าครั้งนี้นะคะ คือโมแฮมเต็มที่กับการประกวดมากๆ เพราะว่ามันก็จะคือแบบครั้งสุดท้ายที่เราประกวดอะเพราะฉะนั้นคือเราใส่สุดอยู่แล้ว ไม่มีอะไรจะต้องกักอยู่แล้ว
ใช่
จะทำให้ตัวเองรู้สึกว่าแบบไม่เสียดายอะไรเลยในการประกวดครั้งนี้
นี่มีการคายตะขาบแน่นอนคำเนี้ยแม่ปุ้ยก็จะบิน
เออ
ตั้งแต่วันนี้ด้วย
ก็วันนี้บินไปส่งนะคะ แล้วก็จะมีช่วงที่กลับมาก่อน แต่ว่าช่วงที่เพราะว่าเดี๋ยวเขาจะต้องตระเวนไปหลายเมืองมาก
ใช่
แล้วหลังจากที่กลับมาใกล้ๆ final เนี่ยเราก็จะขนพวกเราเนี่ยไปเชียร์ ข้อดีก็คือเวียดนามบินง่ายบินใกล้ แล้วก็คงจะไปเชียร์กันเต็มที่ แล้วก็คิดว่ามีแฟนๆพวกเราที่จะตามไปค่ะ
กับตารางกำหนดการ agenda คร่าวๆเป็นไงบ้างคะกับการประกวดครั้งนี้ครับแม่
ก็เขาจัดเต็มนะคะคอสโมจัดเต็มเขาเอานางงามไปหลายจังหวัดมากเพื่อจะโปรโมทการท่องเที่ยว
ใช่
นี่วันนี้พี่ๆน้องๆมาส่งกันเต็มเลยอ่ะแพลวเข้ามาลูกมา มันอยู่ข้างหลังเลยมาเลยซับมานะพี่มาแหมมาหมด
แบบนี้กับการเชียร์เราจะได้ดูรอบไหน
หนูมาอยู่ตรงกลาง
สำคัญบ้างค่ะ
ค่ะ ก็ในรอบ preliminary นะคะ จะจัดขึ้นในวันที่ 17 แล้วก็รอบ final 20 ค่ะ ทุกคนก็จะบอกว่าคือในฮอที่เวียดนามอ่ะมันยิ่งใหญ่อลังการมาก ๆ จากที่เราเคยได้ไปดูงานช่วง Miss Cosmo เวียดนามนะคะ ก็คิดว่ามันจะต้องยิ่งใหญ่แน่ ๆ แล้วก็จะมีรอบชุดประจำชาติด้วยค่ะ รอบชุดประจำชาติเนี่ยจะเกิดขึ้นก่อน ใช่ก็รอติดตามเพราะว่าคือขนชุดประจำชาติไปตั้งใจแบบนำเสนอมากๆ ก็รอชมนะคะว่าจะออกมาเป็นยังไง
วันนี้เพื่อนๆมาส่งด้วย
ใช่ค่ะ คืออยากจะบอกกับทุกคนว่าแบบขอบพระคุณมาก ๆ เลย เพราะว่าหมูแฮมเข้าใจว่ามันเป็น
ไม่จะบอกว่า
เช้ามากๆ
ทุกคนมีภารกิจ
ใช่
เจ้าแมนยูอยู่คลอง6แต่ก็ต้องมา เพราะว่า
จริง
อยากจะมาส่งพลังใจให้กับหมูแฮมไม่รู้ใช่ไหมว่า
น่ารักมากๆ
ไม่รู้ใช่ไหมนางสาวไทย
ใช่
Miss Global Mister Global มากันหมดดูน้องแพรวแต่งชุดนักเรียนมาเลย
ใช่น้องมีสอบเอ็นดูมากอุตส่าห์แวะมา คือพี่น้องชาว TPN ของเราคือแบบว่าเราให้กำลังใจกันมาเสมอ แล้วก็พอได้เห็นว่าแบบเราจะต้องมีใครคนหนึ่งอะออกไปสู้ศึกแล้วแบบเพื่อนๆมาส่งแบบเนี้ยคือหมูแฮมแบบมีกำลังใจมากๆ ก็ขอขอบคุณทุกคนมากๆจริงๆค่ะ
อยากให้ตัวแทนพูดให้กำลังใจพี่น้องสาวคนนี้หน่อย
เอารุ่นพี่กับพี่
นี่เลยค่ะ
สอง
วันนี้ก็เดี๋ยวส่งมอบธงไทยแลนด์ให้น้องนะคะ ก็อยากให้น้องสู้ให้เต็มที่ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นสนุกกับสิ่งที่อยู่ตรงหน้าให้ได้มากที่สุด แล้วก็ไม่ต้องกดดันตัวเองเลย เชื่อว่าน้องทำในทุกๆวันเนี่ยอย่างมีความสุขอยู่แล้ว แล้วก็สิ่งที่น้องเตรียมตัวมา สิ่งที่น้องสู้มาตลอด มันเห็นผลแน่นอนค่ะ ก็เป็นกำลังใจให้น้อง
พี่การ
ค่ะ สู้ๆคือไม่รู้จะพูดอะไรคือเหมือนกับว่าเห็นน้องมาตั้งแต่วันประกวดนางสาวไทยแล้ว แล้วก็รู้สึกว่าน้องมีของแค่ไปเป็นตัวของตัวเอง ไม่ต้องเปรียบเทียบตัวเองกับใครคือเหมือนกับว่าทำให้เต็มที่มีสติทุกรอบ แล้วก็อยากให้ relax อยากให้มีความสุข แล้วพลังบวกของเรามันจะส่งออกมาให้กรรมการเห็นแล้วก็แฟนคลับเห็นแน่นอน วันนี้เป็นวันสำคัญอยากให้น้องๆอยากให้ทุกคนให้กำลังใจหมูแฮม ขอให้มงนะคะคว้ามงแรกของคอสโมกลับมา
สาธุค่ะ ขอบคุณค่ะ
Miss Global Thailand อวยพร Miss Cosmo Thailand ค่ะ
ค่ะ ก็เห็นพี่หมูแฮมเป็น inspiration มาตลอดตั้งแต่สามประกวดเนาะก็ Wish you the best of luck ค่ะ แล้วก็เห็น แบบ effort ที่พี่ใส่ในการแบบ practice แล้วก็ prepare สำหรับcompetition นี้ซับก็คิดว่าพี่จะทำได้ดีมาก ๆ แล้วก็เหมือนที่พี่ ๆ บอกมาแล้วว่า as long as you do your best ก็อันนั้นสำคัญที่สุดค่ะทำให้แบบ
อ่า
whatever position ที่พี่จะได้ไม่เป็นไร เพราะว่าชนะ hearts หัวใจของทุกคนที่ประเทศไทยแล้วค่ะ
อ่า น้ำแพรว
ขอบคุณ
อวยพรพี่สาว
ค่ะ
ก็วันนี้เป็นตัวแทน top 5นางสาวไทยเลยแล้วกันค่ะปีนี้ก็
เออ
พี่ๆคนอื่นอาจจะมาไม่ได้ แต่ว่าหนูก็เป็นตัวแทนมา ร่วมส่งพี่หมูแฮมนะคะ ก็ทำให้เต็มที่หนูเชื่อว่าพี่สาวหนูคือมีศักยภาพ เป็น คนเก่ง เป็นแบบคนที่ทุกคนรักอยู่แล้วอะ
อ่า
คือแบบ ไปก็
อ่า
ทำให้เต็มที่
ได้เลยอย่า
อย่าร้องไห้อย่าร้องไห้ เจโล
อย่าแก้
เจโลส่งพลังดีด้วย
พลังดีพลังดี
พลังดี
คือวันนี้ทุกคนเห็นนะคะ สวยขึ้นมากพร้อมรับมงแล้ว
อ่า
ดาราสาวเวียดนามท่านใหม่
ฉีดยา
เออ เออ
อยากให้หมูแฮม
ฝากให้แฟนๆเป็นกำลังใจให้เราหน่อย
ฝาก ขอกำลังใจ
ค่ะก็จะบอกว่าการเดินทางครั้งนี้มันเป็นการเดินทางที่สำคัญกับหมูแฮมมากๆแล้วอยากจะบอกว่าในทุกๆวันหมูแฮมเต็มที่แล้วก็ตั้งใจมากๆคือทุกสิ่งทุกอย่างอะค่ะมันจะไปได้ดีถ้าได้รับกำลังใจจากทุกๆคนที่ส่งมาให้หมูแฮมด้วยเพราะว่าตัวหมูแฮมเนี่ยมีกำลังใจเต็มร้อยอยู่แล้วที่จะมอบให้ตัวเองแต่ถ้าหากได้จากทุกคนที่แบบคอยดันหลังให้เราตลอดอย่างเงี้ยมันจะยิ่งแบบว่าพลังของเรามันจะยิ่งแบบคูณเข้าไปอีกเพราะฉะนั้นหมูแฮมอยากจะขอกำลังใจจากทุกคนนะคะในทุกๆรอบอยากให้
เนี่ยมาถ่ายรูป
support สายสะพายไทยแลนด์แล้วก็ช่วยกันนะคะทำให้ทุกคนทั่วโลกเนี่ยได้เห็นถึงพลังของคนไทยว่าเราเนี่ยไม่แพ้ใครแน่นอนแล้วก็จะทำทุกวันให้มีความสุขให้เต็มที่ให้แฟนๆรู้สึกว่าแบบภูมิใจในตัวหมูแฮมเพราะว่าหมูแฮมภูมิใจในตัวเองมากๆแล้ววันนี้ที่แบบ ตัวเองสู้มาถึงขนาดนี้ก็
ใจแม่มาพูดเก่งอ่ะ
ค่ะก็นั่นแหละค่ะกำลังใจจากทุกคนคือสิ่งที่สำคัญกับหมูแฮมมากๆก็ฝากเชียร์แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับหมูแฮมในทุกๆรอบแล้วในวัน final วันที่ 20 ธันวาคมนะคะถ้าหากใครสะดวกไปเชียร์ที่แบบหน้าติดขอบเวทีก็ไปได้นะคะที่โฮจิมินห์ซิตี้เพราะว่าเดี๋ยวแม่ปุ้ยของเราก็จะนำทัพ
ทำครับ
ใช่ TPN ของเราไปร่วมเชียร์จะบอกว่าครั้งนี้ประเทศไทยจะไม่แพ้ใครแน่นอนค่ะ
ว้า
สุดท้ายเราอยากให้ได้ยินเสียงการแนะนำตัวของหมูแฮม ไทยแลนด์สักนิดหนึ่ง
โอเคค่ะ หมูแฮม โชตินภา แก้วจรูญ Miss Cosmo Thailand
เดี๋ยวขอเชิญสปอนเซอร์คนสำคัญของเรา Asset ไว้มอบช่อดอกไม้เลยค่ะ เชิญตรงนี้
พี่บอลสวัสดีค่ะ
ขอภาพนิ่งด้วยนะคะ
ขอบพระคุณนะคะ
ตอบภาพนี้ให้หน่อยนะคะ
ลูก